กดกริ่งหน้าบ้านกับไปรษณีย์ไทย
อ้าวพี่ทิพย์สั่งของออนไลน์อีกแล้วนะช่วงนี้เห็นไปรษณีย์มาส่งทุกวันเลย
โอ้ยก็สั่งของแล้วได้เร็วไงนี่สั่งเมื่อวานวันนี้ของถึงแล้วว่ะ
โอ้ไวมาก
อ้าวแล้วนี่แจ็คทำอะไรอะดูรีบๆเร่งๆอ่ะเออ
พี่ทิพย์นี่เอกสารสำคัญทั้งนั้นพอดีน้องสาวผมกลับไปต่างจังหวัดแล้วแล้วก็ลืมพวกเอกสารสำคัญที่ต้องใช้ไว้ผมก็เลยต้องมารีบแพ็ครีบส่งจะได้ทันใช้
เออ โอ้ นี่จะรีบใช่ไหม
อืม
นี่เลยส่งด้วย EMS ส่งเช้าถึงบ่ายส่งบ่ายถึงวันรุ่งขึ้น
โอ้ยเยี่ยมเลยอ่ะ
แล้วยังเช็คสถานะของได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ
แสดงว่าของที่เราส่งอยู่ตรงไหนรู้หมด
รู้หมด
โอ้ย
โอ้โหเนี่ย
รวดเร็วมากนี่
โอ้โอ้รีบเลยรีบเลยรีบเลย
ว่าแต่ผมต้องรีบแพ็คนะ
รีบเลยรีบแพ็ค
เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเร็วไม่ทันไปรษณีย์
ไปรษณีย์เขาเร็วอยู่แล้วอันนี้แพ็คของเลย
โอ้ย
ส่วนพี่ก็จะรีบแกะของดูเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ผมไปแพ็คที่หน้าไปรษณีย์เลยดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันพี่ไปแล้วนะไป
อ๋อ อ๋อไม่ต้องไม่ต้องแพ็คตรงนี้ก็พอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ย นี่พี่ทิพย์น้องบอกว่าได้รับเอกสารแล้ว
โอ้ รวดเร็วจังเลยอ่ะส่งเมื่อเช้านี้บ่ายได้แล้วเหรอ
ถูกต้อง EMS ส่งด่วนนี่เขาส่งดีจริงๆเฮ้ยงั้นหาอะไรส่งอีกดีไหมเนี่ย ส่งอันนี้อยากชอบส่งแล้วว่ะเป็นคนชอบส่งไปแล้วไม่ส่งของให้น้องก่อน
กระถางบ้านพี่